ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมก็ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่channel rexing กันอีกเหมือนเช่นเคยนะฮะ และเราก็กลับมากันอีกครั้งกับเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม แล้วก็มาอยู่ใน หมวดหมู่ของการเปิดแพ็คอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็เข้าสู่เดือนใหม่แล้วนะฮะ PES ก็ได้ทำการอัปเดต แพ็คใหม่ๆเข้ามานะผม เดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อนนะฮะว่ามีอะไรกันบ้างนะ โดยเราจะไปดูที่ special นะผม special แม่งมาเยอะมากเลยครับผม ก็จะมีเข้ามาใหม่ สี่ ทีมด้วยกันนะฮะ ซึ่งก็เปิดได้ อย่างละสามแพ็คนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู ว่ามีอะไรกันบ้างนะ โดยเราจะมาเริ่มที่แพ็คของลิเวอร์พูลกันนะผม จริงก็ดูตามรูปก็ได้นะว่ามีใครบ้างนะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวคลิปเราจะสั้นเกินไปนะฮะ แกมาดูที่ stat น้อยสุดนะผม ก็เป็น มิโนะนะฮะ แปดสิบสี่ เป็นตำแหน่งของกลางรุกนะครับผม แล้วก็เป็นนาบิเกต้านะฮะ แปดสิบห้า นะ เป็นตำแหน่งของมิดฟิลด์นะครับผม ต่อมาก็เป็น ไวนัลดุมนะฮะ แปดสิบเจ็ด เป็น ซี เอ็ม นะ ไม่ใช่กลางรุกนะเนี่ย ไวนัลดุมอ่ามิดฟิลด์ปกตินะฮะ ต่อมาก็เป็นโรเบิร์ตสันนะฮะ แปดสิบแปด นะ ค่อนข้างที่จะ เถื่อนพอสมควรนะฮะ อ่ะ ตัวต่อมาก็เป็นอ่าอลิซองเบรเกอร์นะฮะผม เก้าสิบเอ็ด แล้วก็เป็นมานี่นะฮะ เก้าสิบสอง ซาร่า เก้าสิบสอง แล้วก็เป็นเวอร์จิลฟันไดเก้าสิบสี่ นะฮะ อ่า แพ็คต่อมานะครับผมเป็นแพ็คของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะ หรือว่าแมนเชสเตอร์บีในเกมนี้นะฮะ ก็ตัวแรกนะผมเป็น โฟเดนนะฮะ แปดสิบห้า โฟเดน ซี เอ็ม นะฮะ แล้วก็เป็นตัวใหม่นะ ดี อาร์ ใช่ไหม จำชื่อไม่ผิด รูเบน ดี อาร์ นะ ตัวใหม่ของเราของแมนเชสเตอร์นะ แปดสิบเจ็ด นะ ค่อนข้างที่จะโอเคนะเอ่อตัวต่อมาเป็นอ่า โรดี้นะ โรดี้ แปดสิบเจ็ด กาเบรียลเชซุสนะผม คลายวอลเกอร์ ราฮีมสเตอร์ลิง เอเดสันนะครับผม หรือว่าเอเดสันนะฮะ แล้วก็เยอะสุดก็เป็นเดบรอยเก้าสิบสี่ นะฮะ แบบเถื่อนจัดเลยอ่ะ เก้าสิบสี่อ่ะ แพ็คต่อมานะผมเป็นแพ็คของยูเวนตุสนะฮะ ก็เริ่มที่ตัวแรกนะฮะ เป็นโบลูชี่นะ ใช่ไหมโบลูชี่ใช่ไหม นะฮะโบลูชี่แปดสิบเจ็ด เลยนะ ต่ำสุดคือ แปดสิบเจ็ด นะ ต่อมาก็เป็นลาบิโอ แปดสิบเจ็ด เหมือนกันนะ มิดฟิลด์ เบนทันคัวนะฮะ เบนทันคัว แปดสิบแปด นะฮะ อ่ากัวดาโดนะครับผม แปดสิบแปด เหมือนเช่นกันนะฮะเดลิก แปดสิบเก้า นะฮะ เชสนี่ เก้าสิบ ดิบาร่า เก้าสิบเอ็ด แล้วก็โรนัลโด เก้าสิบห้า นะฮะ ก็แพ็คสุดท้ายก็เป็น ลาซิโอนะฮะ ก็ต่ำสุด แปดสิบสาม นะฮะ ใครไปเนี่ย ปาโลโลล่ะ <laughs> ผมน่าจะอ่านผิดเลยนะฮะ แปดสิบสาม นะฮะ ต่อมาก็เป็นลาซารี่ล่ะ ตัวนี้ผม อ่าไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ดูบอลอิตาลีนะฮะ ตัวต่อมานะฮะ แปดสิบเจ็ด goalkeeper นะฮะ โอ้โห ชื่อน่าจะ อ่านว่าอะไรไม่รู้นะ ตัวต่อมานะฮะ เป็น second striker นะ คอเรียนะครับผม แปดสิบเจ็ด นะฮะ ตัวต่อมาคนที่เราก็รู้ว่าใครนะ มิลินโควิชซาวิชนะครับผม เอส เอ็ม เอส ของเรานะฮะ อ่า stat แปดสิบแปด นะ ก็เลเวลสามสิบ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะฮะตัวต่อมานะเซนเตอร์แบ็กนะผมเป็น อ่าตัวนี้ก็ดังอยู่นะ แต่ผม <laughs> จำไม่ได้ว่าชื่อเขาอ่านยังไงนะฮะต่อมานะผมลุยปาติซิโอ ก็คนสุดท้ายแล้วชิโรอิโมบิเล่นะ อ่า เจ้าของรองเท้าทองคำปีที่แล้วนะ อันนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงของผมที่เปิดแพ็คหานี่มานะฮะ คือมันสามารถได้ตัวซ้ำได้ด้วยนะฮะ คือเราสามารถเหมือนเรา สมมติเปิดแพ็คเนี้ยเราได้ตัวไอ้ stat ต่ำสุด แปดสิบสาม นะฮะ เราก็สามารถมีโอกาสได้มันซ้ำอีกนะ เพราะว่าคราวที่แล้วที่ผมเปิดไปผมได้เซบายอสองตัวเลยนะ ผมไปเปิดนอกรอบแม่งได้เซบายอซ้ำมาพ่องเพื่อ <laughs> เอามาทำเชี่ยเลยสองตัวนะฮะ ก็นั่นแหละ แต่ว่าเน่าไป แพ็คแมนยูผมก็ไปเปิดนะ ได้ลุคชอซ้ำสองตัวด้วยนะฮะ กูแบบ เซ็งอ่ะ <laughs> ก็ผมจะถือโอกาสเปิดแพ็คที่ผมดองมาด้วยแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะ เขาเรียกว่ามหากาพย์การเปิดแพ็คประจำเดือนพฤศจิกายนนะฮะ เขาเรียกว่าอัดฉีดเงินเข้าไปละนะ ก็เตรียมมาเปิดแพ็คไอ้นั่นแหละ featured player เมื่อกี้นะ แต่เราจะมาเริ่มด้วยที่ นักเตะปกติก่อนแล้วกันนะ base player silver ball มา silver ball plus นะครับผม silver ball ขึ้นไปนะ โอ้โหทำไมธงเล็กจังเลยวะเนี่ย บอลเงินนะ อย่างดีที่เป็นบอลเงิน มันก็บอลเงินน้อยสุดแล้วนี่หว่าเชี่ย บอลเงินอังกฤษนะ จริงๆบอลเงินมันก็ไม่ได้ แย่เสมอไปนะ บางตัวนักเตะระดับดีๆ ในระดับ rank silver ก็มีนะ อย่างเช่น พวกกรีนวูดอะไรพวกนี้นะฮะ พวกถึงจะเป็น rank ต่ำนะ แต่ก็มันสามารถอัพเวลได้เยอะนะ ทำให้เวลาเราอัพเต็มๆแล้วมัน stat ก็ เก้าสิบ ขึ้นก็มีนะฮะ สูงสุด เก้าสิบ นะ ถ้าที่ผมเคยมีก็คือมาร์ติเนลลี่นะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เปล่าประโยชน์เสมอไปนะ แต่เราก็ต้องได้ตัวที่มันเวลดีๆด้วยนะฮะ ซึ่งก็นั่นแหละมาเข้าสู่แพ็ค โกนะครับผม rank Gold แล้วมา ใครวะเนี่ย โอ้โห <laughs> ธงชาติก็ไม่คุ้นเลยนะ คลิปนี้น่าจะยาวกว่าคลิปที่แล้วพอสมควรนะ เพราะเรา เขาเรียกว่ามหากาพย์เปิดแพ็ครวมของเดือนพฤศจิกายนนะ กูเพิ่งเปิดไปไม่กี่คลิป โอ้โห อะไรกันครับ ตกใจเห็นธงอังกฤษมานะ ใครวะเนี่ย ไอ้บาร์คลี่นะ บาร์คลี่ รอบาร์คลี่ นั่นแหละ ผมเพิ่งเปิดไปเมื่อไม่กี่อาทิตย์ก่อนหน้านะฮะ <laughs> คลิปออกเร็วเลยกัน อ๋อ ดัลลี่บินครับ ถ้าบอลนำออกสักใบนี่กูจะเฮเลยนะ แต่คือมันออกยากมากเลย เหรียญอังกฤษอีกแล้วครับผม เหมือนผมจะเห็นธงชาติฝรั่งเศส อ่า เบอร์สามใครวะ บอลทอง อ๋อ อลองโซ่นะฮะ มาก็อลองโซ่ แปดสิบเอ็ด นะฮะ บอลทองที่ผมได้มันจะเป็น แปดสิบสาม นะ นั่นคือ standard สุดละ อันนี้ได้ แปดสิบเอ็ด นะ ค่อนข้างจะเจ๋งนะฮะ ลีกฝรั่งเศสครับใครครับ โกนะฮะ ของ ใครวะเนี่ย โมนาโกนะฮะ ไม่รู้จักครับ <laughs> โกโมนาโกไม่รู้จัก ไปกันแบบรวดเร็ว ธงแปลกอีกแล้ว ลิเวอร์พูลอ่ะไม่ใช่นะฮะโอ้โอลิมเปียกอสนะฮะ แปดสิบนะค่อนข้างที่จะแย่ บอลทอง stat แปดสิบนี่เหมือนกูได้บอลเงินนะฮะลีกอังกฤษนะฮะใครครับเอเวอร์ตันเบอร์สิบหก ใครอยู่วะแบ็กก็เปล่าหรือว่าหรือว่าใครวะดูกูเล่นะดูกูเล่แปดสิบเองเหรอไม่มันน้อยยังวะ ดูกูเล่ไม่เก่งมันเก่งไม่ใช่เหรอทำไม stat แปดสิบเองอะ อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนมาหน่อยนะเพราะว่าข้างๆนี้เขาทำการก่อสร้างนะครับผมโอ้โห เจ๊ง เนี่ยไม่ได้หาอะไรเลยที่เอามาใช้ได้นะก็อย่างมากเราก็เอาไปขายนะโอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่แพ็คที่เราคาดหวังได้น้อยที่สุดละกันกับแพ็คลาซิโอนะฮะมา ในนี้เจ้าที่ผมอยากได้ก็เป็น อ่าไม่กองหลังก็กองกลางนะฮะ ตัวที่สอง สาม สี่เนี่ยผมอยากได้นะฮะ เจมาเปิดตัวแรกครับอยากได้ลุยปาติซิโอนะฮะหรือว่ากองหลังก็ได้กำลัง stat แปดเก้าแล้วมันอิตาลีอยู่แล้วครับผมแต่เมื่อกี้ธงชาติทีมชาติทีมอะไรครับใครครับ ยี่สิบเอ็ดนะฮะ โหน่าจะตัวหลังๆเลยแหละผมว่าน่าจะตัวรองโลอะหรือว่าตัวโลเลยวะเฮีย เฮ้ย มิลิสโควิดซาวิดนะฮะกูนึกว่าตัวรองโลโอ้โหกูไม่คุ้นหน้าเลยเฮ้ยถือว่าโอเคนะ เออต่อมาเอาปาติซิโอไปนี่ไหมลุยปาติซิเอาเพื่อนลงมาด้วยมา ใช่ป่าวะหรือว่าในตัวซ้ำเนี่ย โอเคไม่ไม่ซ้ำเนี่ย พอยิงคนละท่ายี่สิบเก้าครับใครวะ โอ้โหเฮียไม่ใช่คนนี้ขอกองกองหลังแล้วกองหลังในนี้มีกองหลังตัวเดียวแหละมา บอลทองมันนี่กูร้อง โอเค กูได้ซ้ำใช่ไหมเนี่ยยิงเท้าซ้ายอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ซ้ำนะฮะน่าจะเป็นกองหน้านะ เฮ้ย อ่ะมาแพ็คลิเวอร์พูล ตามสุดก็เป็นมินามิโนะนะแพ็คนี้ก็มีโอกาสเจ๊งเหมือนกันนะฮะ ฟันไดครับ ไม่ฟันไดก็โรเบอร์สันนะฮะฟันไดซาร่าโรเบอร์สันนะ เห็นธงชาติแล้วกูจะร้องใครวะเนี่ยเท้าซ้ายโรเบอร์สันโอเค โรเบอร์สันครับเท้าซ้ายในนี้มีเท้าซ้ายอยู่คนเดียวครับ โรเบอร์สันซาร่าอีกตัวด้วยว่ะเออเท้าซ้ายสองตัวเนี่ย คือถ้าเท้าซ้ายอีกตัวนี้ ซาร่าแน่นอนครับ เห็นธงชาติแล้ว โอ้อลิซอนโอเค โอเคโอเค โอ้โห <laughs> ว่าจะเพี้ยอะไรอลิซอนสองใบเนี่ยโอ้โห โอเคอ่ายูเวนตุสต่อเลยกันนะเพราะว่าผมจะเก็บซิตี้ไว้แพ็คสุดท้ายอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เชสนี่อ่ะ นะ กูเรียกละกูเรียกแล้วไม่อย่ามานะเรียกชื่อแล้วอย่ามาเท้าซ้ายใครวะ ดิบาร่า ไอ้ลาบิโอ ผมอย่างนี้ลาบิโอนะ ต่อมาครับ เท้าขวาเลยมาเท้าขวาเบอร์เจ็ดโปรตุเกส <laughs> ชัดเจนเลยสัสชัดเจนอีอะไรไหนวะเนี่ยดูต้องดูต้องดูท่า เท้าขวานะฮะเบอร์อะไรวะ เบอร์สี่โบลูชี่อ๋อโอเค เอ้าเดลิกอะเดลิกเบอร์สี่อะต่อไป สิบหกกัวราโด กัวราโดโอเค สุดท้ายแล้วผมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ที่ผมอยากได้คือเดอบรอยเนี่ย เดอบรอยเท่านั้น เดอบรอยตัวเดียวเท่านั้นบอยมาคือคุ้มละนะ มีคำว่าคุ้มในคลิปนี้ด้วยเนี่ย ใครวะ โรดี้นะเบอร์สิบเจ็ด โอเคโรดี้นะ
Surprise, motherfucker.
เอาเดอะบอย ไอ้เหี้ย กูทำใจเป็นโรดี้แล้วเดอะบอยมาว่ะ โอ้ บทจะมามึงก็มานะเหี้ยออกง่ายว่ะเหี้ย เดอะบอยมาว่ะเออไม่เปิดแล้วไหม เดอะบอยมาอีกตัวก็ได้นะแต่ <laughs> กูมากูเอาไปขายอ่ะ เออเออโอเคเอเดสันนะ เอเอเดสันนะกู กูได้แบบโกบราซิลมาสองตัวเลยเนี่ยทั้งตัวจริงและตัวสำรองเนี่ย ใครก็ได้ที่ไม่ใช่โฟเดนอ่ะ โอเคนะตัวสุดท้ายครับ ของคลิปนี้หรือเปล่าสิบเจ็ดเอ้ย The Boy <laughs> The Boy เท่านั้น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  The Boy มาจริงด้วยไอ้เหี้ย มันไปขายได้ไหมมันขายแบบปล่อยตัวได้มัน release อะแบบปล่อยตัวเฉยๆไม่ได้ไปมันไม่มีตลาดขายแบบ FIFA Mobile อะนะฮะเหลือเงินอีกร้อยแปดสิบนะเราไปเปิดได้อีกแพ็คนะแพ็คนี้แล้วกันนะไหนๆมันก็เหลือแพ็คสุดท้ายแล้วนะฮะ ฝรั่งเศสน่าจะเจ๊งแล้วล่ะ ใครอะ ดียงนะฮะเบอร์เจ็ด เอาประมาณนี้แล้วกันพันนี้ หรือว่าอ่าเราจะไปเปิดบล็อกดอยสักหน่อยดีไหม เนี่ยหาเรื่องเจ็บตัวอีกอะ <laughs> ผมสามารถเปิดได้ สองแพ็คนะแต่มันเป็น ลีกอิตาลีลีกอิตาลีผมเอ่อไม่มีตัวที่อยากได้แหละโอ้อิตาลีที่อะไรมีไวนาดุมกับเฮนเดอร์สันด้วยวะเอ่อเปิดสักแพ็คแล้วกันนะผม เพื่อคอนเทนต์ครับ <laughs> แต่มันจำกัดเวลาด้วยไงก็เปิดสักแพ็คแล้วกันโอเคมาสองหมื่นห้าครับเปิดให้เจ็บตัวเล่น แต่อันนี้คือเปิดแล้วมันจะได้ประมาณสามตัวนะฮะ ไม่เหมือนแพ็คร้อยทองนะโอ้โหเหี้ย
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
เอ้ยบอลเงินชิบหายเจ็บตัวจริงด้วยสัตว์โอ้โหเชี่ยบอลเงินหมดเลยก็ ขอบคุณที่รับชมนะผมก็ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดซับด้วยแล้วกันเราก็จะมามีคลิปเปิดแพ็คอย่างนี้ให้ได้ชมกันทุกเดือนนะฮะเดือนนี้น่าจะพอก่อน เพราะค่อนข้างจะเจ็บเนื้อเจ็บตัวกับการเสียทรัพย์ไปนะฮะแต่ก็คือก็ได้ The Boy มานะผมก็รู้สึกโอเคอยู่นะ สรุปกูจะรู้สึกโอเคหรือไม่โอเควะเนี่ย <laughs> ประมาณนี้แล้วกันแล้วผมอาจจะดูมึนๆงงๆไปหน่อยแล้วก็ขออภัยด้วยแล้วกันก็นั่นแหละถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกด sub อะไรกันด้วยนะผมเพื่อจะติดตามผลงานของเราต่อไปในอนาคตนะฮะหรือว่าถ้าอยากจะสนับสนุนเพิ่มเติมก็ donate มันก็ได้นะผมที่ อ่า True Wallet ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะผมหรือว่าที่ลิงก์ description นะผมเพื่อจะ สนับสนุนค่ามาเปิดแพ็คของเรานะครับผม ก็นั่นแหละเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมวันนี้ก็ต้องขอตัวจากลากันไปก่อนนะผมบ๊ายบายครับผมเสีย